ตามยุทธการพิทักษ์ไทยเลย 66 ของศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดเลย หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ ซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหาร ฝ่ายปกครอง หน่วยงานการข่าว กรมน.ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยนะครับ ได้ ร่วมกัน จนมีผลการดำเนินการจับกุมคดียาเสพติดในพื้นที่อำเภอปากชมจังหวัดเลย เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2566 เวลาประมาณ 1:30 น.ห้วยเหียม หมู่ที่ 4 ตำบล หาดคำพี อำเภอปากชมจังหวัดเลย โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหา จำนวน 2 คน พร้อมด้วยของกลางยาเสพติดให้โทษประเภท 2 หรือยาบ้า จำนวนห้วยเหียม หมู่ที่ 4 ตำบล หาดคำพี อำเภอปากชมจังหวัดเลย 188,000 เม็ด ประมาณ 4 กระสอบ ในการ ทำงานครั้งนี้นะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับ หน่วยงานทุกหน่วยนะครับ ที่ได้ร่วมบูรณาการ ในการขับเคลื่อนติดตาม หาข่าวนะครับ ทุกๆหน่วยที่ ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายตำรวจ ฝ่ายทหาร
อนุญาตบูรณาการร่วมกันจริงๆนะครับ ไม่มีฝ่ายไหนเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่าเราทำงานร่วมกันมาตลอด นะครับถ้าแถลงข่าวก็ขอแถลงข่าวร่วมกันนะครับแต่นะครับปัญหาในจุดที่เราทำงานลำบากนี่ก็คือ เราขณะที่เรากำลังขยายผลเรามาจับมาได้เนี่ยครับ ขอร้องทุกๆหน่วยทุกๆท่านนะครับถ้ารายงานไลน์เนี่ยขอให้รายงานทางโทรศัพท์ นะครับอย่าเพิ่งรายงานทางไลน์นะครับมันเล็ดลอดไปได้เร็วมากนะครับเข้าถึงผู้สื่อข่าว และผู้สื่อข่าวก็จะออกปี๊ดนะ คือพูดง่ายๆว่าใครผู้สื่อข่าวใครได้ออกเร็วก็คือว่า คนนั้นชนะอย่างนี้นะครับผม นะฮะผมอยากให้ออกพร้อมกันนะครับแล้วมันก็เกี่ยวกับการขยายผลของผมด้วยนะครับถ้าออกข่าวไปปั๊บนี่ ในขณะที่เราขยายผลแล้วเราที่จะไปออกหมายค้นทำการจับกุมต่อไปเนี่ย มันจะเกิดผลเสียนะครับในการทำงานของผมนะครับนะฮะอันนี้ขอร้องทุกท่านเลยนะครับทุกหน่วยที่บูรณาการร่วมกันนะครับถ้ารายงานผู้บังคับบัญชาไม่ว่านะครับแต่ขอให้เป็นรายงานทางวาจาทางโทรศัพท์ก่อนนะครับอย่าเพิ่งรายงานทางไลน์อย่าเพิ่งไปอวดอ้างนะครับว่าโอ้ยโอ้จับได้อะไรได้อย่างนี้อย่าเพิ่งครับอันนี้พูดกันแบบภาษาง่ายๆนะครับนะฮะ อย่างเช่นล่าสุดก็มาแล้วครับจากไหนไม่รู้ก็มีรูปกินลงไม่ใช่รูปไปนั่งโต๊ะนั่งอะไรเห็นบทท่าของกงของกลางนะครับที่เขาออกอย่างเงี้ยฮะนะฮะอันนี้นะครับขออนุญาตกินจริงๆนะครับนะฮะด้วยความเคารพครับครับขอบคุณครับ